สาธุนะครับ โอกาสหน้าผมจะนำลอตเตอรี่นะครับมานะครับ เพื่อที่บอกบุญพวกเราเนาะ นำลอตเตอรี่วันที่ 1มาแล้วก็บอกบุญนะครับ ใครทำบุญก็จะหยอด ลอตเตอรี่ให้ นะ ต้องมอบให้กรรมการละนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ชาวบ้านทุกท่านนะครับสายบุญทุกท่านที่ร่วมกันต่อยอดในครั้งนี้นะครับ ก็ ให้ทางคณะกรรมการของทาง วัดป่าห้วยบง นะครับได้ทำหน้าที่นะครับอย่างสมบูรณ์ต่อไปนะครับ กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าครับ
ต่อไปก็ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรเด้อ รับพรสักวัน เดี๋ยวไปฟังรอบที่หลังอันมันบ่พอไปอีกรอบนึง
นะเมื่อกี้นะฮะท่านพระคุณเจ้านะฮะก็
ถ้าไปบัดนี้อาตมาไปเองได้บัด
เรียกหาลุงพลเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ส่งไมค์มาให้ลุงเนาะนะได้
ถ้ามาฮอด8 ทุ่มสี่ลงอีกรอบนึง
นะนำพาการต่อยอดเกิดขึ้นเนาะนะครับ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา
สาธุสาธุสาธุร่วมกันเด้อ ยายยาย
วิวัจจันโตสาปโรโควินาศโตมาเตภวัต ตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสีสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภารังภวตุสัพพมังคารัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาว นาสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาว นาสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต เอาจะเฝ้ากราบเด้อ บ่ทันได้กราบ เบิ่งเงินก่อนมันสิฮอดบ่ <laughs> อันบ่ฮอด 80,000 บ่เซาบ่นี่ จะเฝ้าลงศาลาเด้ ซอยๆ กันมันฮอด 80,000 บ่นี่ เดี๋ยวถามพยาบาลเพิ่นแป๊บนึง กราบแล้ว อันผู้ใดกราบก่อนนั่น เมือก่อนนั่น บุญบ่ได้หลายเด้ ถ้าเอาบุญนำกันซะก่อนจะแจก ถ้าเอาบุญเอานั่นนำกันซะก่อน เบิ่งแล้วคือสิพออยู่ดอก เบิ่งเงินเต็มกำมือพยาบาลแล้ว อันบ่พอกับพยาบาลก็จบเติม <laughs> อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสุขุสุขคนเด้อ หลวงพ่อพระครูบำรุงเพิ่นบ่ค่อยสบาย ก็เลยบ่ได้เว้า บ่ได้เว้าหยังหลาย แต่เขาก็หลวงพ่อพระครูบำรุงนั่นล่ะ อาตมานี่รู้จักกับลาวมาตั้งแต่ปี 45 ไปเป็นลูกศิษย์เพิ่น กินนอนกินข้าวอยู่บ้านทับปะกัดแต่ก่อน กินนอนกินข้าวอบรมนักเรียน บ้านนั้นบ้านนี้ หลวงพ่อเพิ่นหางานให้อบรม
300
เอา อนุโมทนา เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อคุณยายเด้อ นอนหลับได้เงินพัน ฝันให้ได้เงินหมื่น ตื่นเงินหมื่นหาย ให้ได้เงินแสนเงินล้านสุผู้สุคน เอา สาธุ ได้อยู่บ่ล่ะเงินล้าน พอได้พยาบาลจบได้บัด นับซ่า นับเงินซ่า ได้จบตัวเองได้บัด เอา คนใดนะครับ เดินทางกลับ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวกินน้ำกันนั่นเด้อ เมื่อกินที่บ้านของก็ได้ บ่ได้กินข้าวกินน้ำ ฮอด 4,000 บ่ ฮอดด้วย ก็สิฮอดอยู่ดอก ทำไม